ตอนที่ 6 หลิวอี้หรูแปลกใจกับคำสั่งกักบริเวณของอนุจางยิ่งนัก แม้ว่าอนุจางจะไม่นับว่าดีกับนาง แต่เพื่อเป็นการเอาใจบิดาของนาง สตรีผู้นั้นจึงมักวางท่าเยี่ยงมารดาผู้เปี่ยมเมตตา ถึงจะเป็นเพียงอนุภรรยา แต่อนุจางก็จัดการดูแลเรื่องภายในบ้านได้ดี ไม่น้อยหน้าไปกว่าภรรยาเอก แม้ว่าหลายปีมานี้อนุจางจะไม่ได้ตั้งใจอบรมเลี้ยงดูหลิวอี้หรู แต่ก็ไม่เคยสั่งกักบริเวณนางมาก่อน การที่จู่ๆมาสั่งกักบริเวณนางเพียงเพราะเรื่องที่ถูกกู้จิ้วซือเข้ามาตอแยทำให้หลิวอี้หรูรู้สึกประหลาดใจนัก หลังจากสาวใช้นาม กุ้ยเซียง นำความของอนุจางมาบอกแก่นาง หลิวอี้หรูเห็นแล้วว่าอีกฝ่ายมีสีหน้าแคลงใจ จึงพูดไขข้อข้องใจให้นางว่า คุณหนูใหญ่อย่าได้ตำหนินายหญิงของบ่าวเลยเจ้าค่ะ สถานะของท่านในตอนนี้ไม่เหมือนที่ผ่านมา ที่นายหญิงกักบริเวณคุณหนูก็เพื่อให้คนภายนอกรับรู้ว่า ตระกูลหลิวของเรามีการอบรมบุตรสาวอย่างเข้มงวด ทั้งหมดที่ทำไปก็เพราะคิดถึงชื่อเสียงของท่านเป็นสำคัญ ขอให้ท่านเข้าใจด้วย กุ้ยเซียงกล่าวออกมาอย่างสมเหตุสมผล หากไม่ใช่เพราะหลิวอี้หรูรู้จักนิสัยใจคอของอนุจางดี คงจะคิดว่าอีกฝ่ายทำตัวเปรียบเสมือนมารดาผู้แสนดี ทว่านางรู้ดีว่าคนอย่างอนุจางเห็นผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นสำคัญ คนที่จู่ๆอีกฝ่ายมาคิดแทนนางเช่นนี้ ทำให้หลิวอี้หรูรู้สึกระแวงแคลงใจ แต่นางไม่ได้แสดงออกมาทางสีหน้า เพียงแค่รับคำสั่งจากการกักบริเวณอย่างว่านอนสอนง่าย เมื่อกุ้ยเซียงออกไปแล้ว อี้หรูก็หยิบอุปกรณ์ปักเย็บถักร้อยขึ้นมา จากนั้นก็พาอินหงไปนั่งปักผ้าอยู่ในสวน อินหงเป็นคนนิสัยเถตรง นางถามอย่างสงสัยว่า หรือว่าอนุจางจะเปลี่ยนนิสัยกระทันหัน เริ่มมีใจคิดแทนคุณหนูบ้างแล้ว มือที่กำลังปักผ้าของหลิวอี้หรูชะงักไปชั่วขณะ นางขุ่นคิดก่อนเอ่ยตอบ นางคงกลัวว่าจะมีเหตุเปลี่ยนแปลงใดๆเกี่ยวกับการแต่งงานระหว่างข้ากับตระกูลเย่กระมัง เพราะการแต่งงานของนางสำคัญกับอนุจาง แล้วนับได้ว่าเป็นการรับทรัพย์ก้อนโต นางไม่มีพี่น้อง สมบัติของตระกูลหลิวจึงต้องตกเป็นของบุตรชายฝ่ายนั้นทั้งหมด ดังนั้นหลายปีที่ผ่านมา อนุจางมิได้ขัดขวางหากนางต้องการจะหาคู่ครองจากตระกูลที่มีหน้ามีตา เนื่องจากยังไม่เคยมีความขัดแย้งรุนแรงเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ อีกทั้งยังดูคล้ายจะมีผลประโยชน์ร่วมกัน หลายปีที่ผ่านมา บ้านตระกูลหลิว จึงมีแต่ความสงบสุขและปองดอง แต่หลิวอี้หรูรู้ดีว่า ในสภาพที่มารดาของนางไร้บุตรชายให้พึ่งพา ทางเดียวที่จะช่วยให้มารดามีชีวิตอย่างสุขสบายได้ก็คือ นางต้องหาคู่ครองที่ดีและมีฐานะ ถ้านางได้คู่ครองที่ดี อนุจางจะต้องเห็นแก่หน้านางแล้วช่วยดูแลมารดาของนางให้สุขสบาย สำหรับผู้หญิงเราแล้ว การถือกำเนิดมาบนโลกนี้นับเป็นการเกิดครั้งที่หนึ่ง การเกิดครั้งนี้จะตัดสินชะตาชีวิตก่อนแต่งงาน ส่วนการแต่งงานนั้นนับเป็นการเกิดครั้งที่สอง ซึ่งจะตัดสินชะตาชีวิตที่เหลือ หลิวอี้หลู่เชื่อในเหตุผลข้อนี้ ดังนั้นนับตั้งแต่รู้ความ นางจึงมุ่งมั่นคิดวางแผน เพื่อหาคู่ครองที่ดีให้กับตน มาถึงตอนนี้นางหาได้แล้ว นี่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้อนุจางเปลี่ยนท่าทีต่อนางกระมัง หลิวอี้หลู่คิดแล้วรู้สึกสบายใจขึ้นไม่น้อย นางปักนกเป็ดน้ำคู่หนึ่งเสร็จแล้วก็รู้สึกปวดตาจึงวางเข็มและด้าย จากนั้นก็เดินกลับเข้าห้อง คุณหนู อินหงรู้ว่าผู้เป็นนายจะไปทำอะไร จึงอดถามอย่างประหลาดใจไม่ได้ จะอ่านหนังสืออีกหรือเจ้าคะ หลิวอี้หรูรับคำ นางหยิบหนังสือที่ชื่อ บันทึกเสี่ยวสือซัน ขึ้นมาแล้วเอ่ยเสียงอ่อนว่า ครั้งก่อนที่ไปที่ตระกูลเย่ อาอิ๋วบอกข้าว่าก่อนหน้านี้คุณชายเย่อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วชอบมาก ข้าจึงต้องรีบอ่านตามให้ทัน ต่อไปจะได้มีเรื่องคุยกับเขา อินหงได้ยินเช่นนี้ก็ถอนใจ คุณหนู ท่านคิดไกลเกินไปแล้ว เพื่อให้มีเรื่องคุยกับคุณชายเย่ ท่านใกล้จะเป็นสตรีที่รอบรู้ไปเสียทุกเรื่องแล้ว ได้ยินเช่นนี้หลิวอี้หรูก็หัวเราะ นางไม่ได้เอ่ยสิ่งใด แต่กลับก้มหน้าพลิกหนังสืออ่านบันทึกเสี่ยวสืออันอย่างตั้งอกตั้งใจ นับตั้งแต่นางตัดสินใจว่าจะแต่งงานกับเย่ซื่ออัน นางก็สอบถามทุกเรื่องที่เกี่ยวกับเขาจากเย่อิ๋ว เย่อิ๋วรู้ความในใจของนาง อีกทั้งยังอยู่ในสถานะสหายสนิท เย่อิ๋วจึงบอกทุกอย่างแก่นางโดยไม่ปิดบัง ไม่ว่าเย่สืออันอ่านหนังสือเล่มไหน ชอบของสิ่งใด นางล้วนรู้ดี หลายปีมานี้เพื่อจะทำให้เข้ากับเย่ซื่ออันให้ได้ หลิวอี้หรูจึงไล่อ่านหนังสือที่เย่ซื่ออันอ่านทั้งหมด นางยังเรียนดนตรี เดินหมาก ฝึกคัดตัวอักษรและวาดภาพ อีกทั้งยังแต่งบทกลอนที่สามารถนำออกเผยแพร่สู่สาธารณะได้อยู่หลายบท นอกจากนี้หลิวอี้หรูยังคัดลายมือที่คล้ายคลึงกับลายมือของเย่ซื่ออันได้ด้วย ความพยายามที่นางทุ่มเทไปมากมายก็เพียงพอเพื่อให้แต่งงานกับเย่ซื่ออัน เมื่อคนเราพยายามทำอะไรนานๆ ทุ่มเทให้บางสิ่งบางอย่างมาก ก็อดจะคิดไปเองไม่ได้ นางเห็นหน้าเย่ซื่ออันเพียงไม่กี่ครั้ง เคยพูดคุยกันไม่กี่ประโยค เย่ซื่ออันอายุ 13 ปีก็ไปร่ำเรียนวิชาที่สำนักไปรู้ ความทรงจำที่นางมีต่อเขา จึงหยุดอยู่ในช่วงก่อนเขาอายุ 13 ปีเท่านั้น นอกจากเย่ซื่ออันแล้ว หลิวอี้หรูไม่เคยคิดจะแต่งงานกับใครอื่นอีก นางอ่านบันทึกเสี่ยวสือซันพลางจินตนาการถึงท่าทียามที่เย่ซื่ออันพลิกหนังสืออ่านเล่มนี้ นางกำลังเดาว่าตอนนั้นเขาคิดอะไร เมื่ออ่านจบแล้วนางก็ถอนใจ พลางเหลือบมองอินหงแล้วเอ่ยอย่างกังวลว่า เจ้าคิดว่าคุณชายเย่จะกลับมาเมื่อไหร่ วางใจเถิดเจ้าค่ะ อินหงตอบยิ้มยิ้ม ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบ คุณชายเย่ต้องใกล้กลับมารับคุณหนูเป็นภรรยาแล้วแน่ๆ พูดจาเหลวไหล หลิวอี้หรูผลักตัวสาวใช้คนสนิท ทั้งที่ยังมีรอยยิ้มบนใบหน้า นางมักปล่อยตัวตามสบายในขณะที่อยู่ตามลำพังกับอินหง ทั้งคู่หยอกเย้ากันอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นหลิวอี้หรูก็จัดการล้างหน้าแล้วเข้านอน ก่อนหน้าหลิวอี้หรูลืมตามองหนังสือที่วางอยู่ด้านข้าง นางไม่รู้ว่าทำไมถึงได้เอ่ยกระซิบเสียงเบาว่า คุณชายเย่ ท่านจะต้องรีบกลับมานะ ชั่วชีวิตนี้ของข้าต้องพึ่งพาท่านแล้ว พูดแล้วนางก็หยิบหนังสือมากอดแน่น ราวกับกอดความหวังทั้งหมดของตัวเองไว้ เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น หลิวอี้หรูตื่นนอนตามปกติ นางคัดอักษรเป็นอันดับแรก ไม่นานนักก็ได้ยินเสียงอึกกระทึกดังมาจากด้านนอก จึงหันไปถามอินหงอย่างประหลาดใจ ไปดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น อินหงรับคำแล้วเดินออกไป ผ่านไปครู่หนึ่งสาวใช้คนสนิทก็วิ่งกลับเข้ามา คุณหนู คนที่เฝ้าอยู่นอกเรือนบอกว่าท่านถูกกักบริเวณ ทำให้ตัวข้าเองก็ออกไปไหนไม่ได้ แต่เขาจะส่งคนไปดูแล้วกลับมาบอกพวกเราเจ้าค่ะ หลิวอี้หรูพยักหน้า ยามนี้นางรู้สึกกระวนกระวายใจอย่างบอกไม่ถูก ผ่านไปอีกครู่หนึ่งก็มีอาหารเช้าเข้ามาส่ง หลิวอี้หรูรีบล้างตัวสาวใช้ที่มาส่งอาหารไว้ ช่วยไปบอกอนุจางว่าข้าขอไปเยี่ยมท่านแม่ สาวใช้รับคำแล้วล่าถอยไป หลิวอี้หรูได้แต่นั่งรออยู่ในเรือน อินหงเห็นแล้วจึงเอ่ยกับนางว่า คุณหนูท่านกินอาหารก่อนเถิดเจ้าค่ะ กินแล้วค่อยออกไป หลิวอี้หรูรู้ว่าอินหงพูดถูก นางจะตื่นตระหนกก่อนจะรู้เรื่องราวแน่ชัดไม่ได้ ดังนั้นจึงนั่งกินอาหารเช้าอย่างสงบนิ่งเพื่อรอคนกลับมารายงาน นางนั่งรออยู่ครู่หนึ่งก็รู้สึกว่าหนังตาหนักอึ้ง ความง่วงงุนที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันทำให้นางรู้สึกถึงความผิดปกติ จึงเอ่ยขึ้นอย่างสงสัย อินหง ทำไมข้าถึงได้รู้สึกง่วงอย่างนี้ ง่วง อินหงเอ่ยอย่างงงง คุณหนูจะงอนสักงีบหรือไม่เจ้าคะ หลิวอี้หรูง่วงจัดจนทนไม่ไหว จึงพยักหน้าให้เหมือนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว นางให้อินหงประคองร่างตนไปที่เตียง อินหงกล่าวยิ้มยิ้มว่า สงสัยเมื่อคืนนี้คุณหนูคงนอนไม่ค่อยหลับถึงได้ง่วงขนาดนี้ หลิวอี้หรูไม่ตอบ พอหัวถึงหมอนนางก็หลับไปในทันที หญิงสาวนอนหลับไปนาน เมื่อตื่นขึ้นอีกครั้งก็เป็นเวลาบ่ายแล้ว อินหงปลุกเบาๆ คุณหนู คุณหนูเจ้าคะ หลิวอี้หรูลืมตาแล้วนอนนิ่ง อินหงเอ่ยอย่างร้อนใจว่า คุณหนูตื่นได้แล้วเจ้าค่ะ อนุจางมาที่นี่เจ้าค่ะ นางบอกว่ามีเรื่องจะคุยกับคุณหนู หลิวอี้หรูได้ยินแล้วก็ขนลุกชัน รู้สึกปวดหัวเล็กน้อย ความไม่สบายตัวที่ไม่คุ้นเคยทำให้นางหวาดระแวงขึ้นมา ตอนนี้นางยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จึงได้แต่ยันตัวลุกขึ้นจากเตียง หลังจากล้างหน้าหวีผมแล้วก็ออกไปยังห้องด้านนอก อนุจางมารออยู่ครู่หนึ่งแล้ว เมื่อเห็นหลิวอี้หรูออกมา นางก็มีสีหน้ากัดกุ้มให้เห็น อี้หรู หลิวอี้หรูเห็นสีหน้าของอนุจางแล้วก็ใจหายแวบ อนุจางถอนใจก่อนเอ่ยว่า อี้หรู วันนี้ที่ข้ามาจะบอกกับเจ้าเรื่องหนึ่ง วันนี้ อนุจางลังเลก่อนจะกล่าวต่อไปว่า ตระกูลกู้มาสู่ขอเจ้า ได้ยินเช่นนี้หลิวอี้หรูถึงกับตาเบิกกว้าง นางเหมือนจะรู้ในทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น ทว่ายังไม่เข้าใจอยู่ดี ตระกูลกู้มาสู่ขอ ทำไมตระกูลกู้ถึงมาสู่ขอนาง ร่างของหลิวอี้หรูโอนเอ็นจนอินหงที่อยู่ด้านข้างต้องหลุดเข้ามาประคอง อินหงเองก็พลอยตื่นตระหนกตามไปด้วย นางรู้ดีว่าคุณหนูของตนอยากแต่งงานกับเย่ซื่ออันเพียงใด หลิวอี้หรูยังรอคอยเย่ซื่ออันอยู่ทุกวี่ทุกวันอย่างอดทน แล้วเหตุใดจึงกลายเป็นตระกูลกู้มาสู่ขอเสียได้ ท่านพ่อ หลิวอี้หรูเอ่ยขึ้นอย่างยากลำบากท่านพ่อว่าอย่างไรเจ้าคะ นายท่านตอบตกลงไปแล้ว อนุจางแสร้งทำเป็นเสียดาย หลิวอี้หรูหลับตาลงอย่างเจ็บปวด อนุจางก้าวเข้ามากุมมือหลิวอี้หรูแล้วเอ่ยอย่างอ่อนโยนว่า อี้หรูเรื่องนี้ข้ารู้ว่าเจ้าเสียใจแค่ไหน แต่ที่นายท่านทำไปทั้งหมดก็เพื่อเจ้า ร่างของหลิวอี้หรูสั่นระริกนางได้แต่กัดฟันกอดไม่พูดไม่จา อนุจางดึงตัวหลิวอี้หรูให้นั่งลงเคียงข้างแล้วเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า เดิมทีที่เจ้าคิดจะแต่งงานเข้าตระกูลเย่ นายท่านก็รู้สึกเป็นห่วงอยู่ไม่น้อย ตระกูลเย่เป็นตระกูลบัณฑิตมากความสามารถย่อมต้องมีกฎเกณฑ์มากมายภายในบ้าน พวกเราเป็นครอบครัวพ่อค้า หากเจ้าแต่งเข้าไปแล้วก็กลัวว่าจะถูกคนอื่นดูแคลนเอาได้ อีกทั้งตอนนี้เย่ซื่ออันก็สอบเข้ารับราชการ อนาคตยังอีกยาวไกล หากวันหน้าเขาต้องไปเป็นขุนนางในเมืองหลวง เกรงว่าเขาจะไปถูกตาต้องใจหญิงสาวคนอื่น ถ้าวันหนึ่งเขากลายเป็นเฉินซื่อเหมยขึ้นมาเจ้าจะกลายเป็นภรรยานอกบ้านที่อีกฝ่ายไม่ต้องการทันที ถึงตอนนั้นชีวิตของเจ้าจะลำบากถึงเพียงใดกันเล่า ว่าแล้วอนุจางก็แสร้งทำโศกเศร้า อีกอย่างถ้ายังต้องไปอยู่ถึงเมืองหลวง ระยะทางห่างไกลปานนั้น ต่อไปพ่อลูกจะพบหน้ากันก็คงยาก เดิมนายท่านก็คิดมากและเสียใจที่จะต้องให้เจ้าแต่งไปตระกูลเย่อยู่แล้ว พอดีกับที่ตระกูลกู้มาสู่ขอเจ้า นายท่านคิดดีแล้วว่า กู้จิ้วซือคนนี้แม้จะไม่มีวิชาความรู้อะไร นิสัยก็อาจเหลวไหลไปบ้าง แต่ตระกูลกู้มีอิทธิพลไม่น้อย น้องชายของกู้หูหยินก็เป็นขุนนางใหญ่ในเมืองหลวง นายท่านกู้ยังเป็นคหบดีอันดับหนึ่งของหยางโจว แม้ว่ากู้จิ้วซือจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ต่อไปต้องอยู่ในหยางโจวไม่มีทางไปอยู่เมืองหลวงแน่ เจ้าเองก็คงอยู่ที่หยางโจวต่อ ได้นอนอยู่บนกองเงินกองทองมีกินมีใช้ไปตลอดชีวิต อีกทั้งพวกเราก็ได้รับการยืนยันจากตระกูลกู้แล้วว่า นายท่านกู้และกู้หูหยินชื่นชอบเจ้ามาก ต่อไปเมื่อได้แต่งเข้าตระกูลกู้เจ้าจะได้กลายเป็นภรรยาเอก เป็นหูหยินใหญ่อย่างสมศักดิ์ศรี ทุกเรื่องในบ้านล้วนแต่อยู่ในการดูแลของเจ้า พอเงินทองอยู่ในมือแล้วคนอย่างกู้จิ้วซือคิดอยากจะทำอะไร เจ้าก็ปล่อยเขาไปเถอะ หลิวอี้หลู่ได้แต่นิ่งเงียบ ระหว่างที่ฟังอนุจางพูดนางพยายามสงบสติอารมณ์ลงอย่างช้าๆนางรู้แล้วว่ายามนี้เกิดอะไรขึ้น ตระกูลกู้มาสู่ขอนาง ด้วยฐานะของฝ่ายนั้นย่อมมีสินสอดทองมั่นจำนวนมาก หากได้นั่งอยู่ต่อหน้าเงินจำนวนมาก บุตรสาวเช่นนางยังจะสำคัญอยู่อีกหรือ แม้ว่าการล่วงเกินตระกูลเย่นั้นจะเป็นเรื่องใหญ่โตไม่น้อย แต่การได้เก็บเงินเอาไว้ในมือต่างหากถึงจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เหตุใดอนุจางถึงได้กักบริเวณนาง เพราะเหตุใดหลังจากนางกินอาหารเช้าแล้วจึงรู้สึกง่วงนอน นั่นเป็นสิ่งที่อนุจางทำเพื่อจัดการให้การสู่ขอในวันนี้สำเร็จลุล่วงโดยไร้อุปสรรคใดๆ พวกเขากลัวว่านางจะออกไปอาละวาด กลัวว่านางจะไม่ยอมรับปากเรื่องนี้ แต่จะให้นางทำใจยอมรับได้อย่างไร หลิวอี้หรูกัดฟันจนแทบแตก นางใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อเฝ้ารอเย่ซื่ออัน นางเตรียมตัวมาตลอดชีวิตเพื่อจะแต่งงานกับเย่ซื่ออัน แต่สุดท้ายกลับมาบอกนางว่าจะให้นางแต่งกับกู้จิ้วซือ กู้จิ้วซือที่หญิงสาวตระกูลใหญ่ทั่วทั้งหยางโจวอยากหลบหนีหลีห่าง ไม่ว่าใครได้ยินชื่อเขาก็ต้องเปลี่ยนสีหน้า เป็นคนที่ถูกตำหนิติเตียน และถูกด่าทอว่าเป็นเจ้าตัวร้ายชอบก่อความวุ่นวายไปทั่ว บอกว่าทำเพื่อนาง บอกว่าอยากให้นางใช้ชีวิตอยู่บนกองเงินกองทอง ถ้าจริงก็แล้วไป แต่ถ้าเรื่องในความฝันของนางเป็นจริงขึ้นมาเล่า ยามนี้แม่ทัพประจำมณฑลโหยวโจวคือ ฟานเสวียน ถ้าความฝันนั้นเป็นความจริง การที่นางแต่งงานกับกู้จิ้วซือ นอกจากจะต้องเอาความสุขทั้งชีวิตไปทิ้งแล้ว ดีไม่ดีอาจจะต้องเอาชีวิตไปทิ้งเพิ่มอีกด้วย นางไม่กลัวตาย แต่ถ้านางตายแล้วท่านแม่จะทำอย่างไร ท่านแม่มีนางเป็นลูกเพียงคนเดียว ไร้บุตรชายให้พึ่งพา ท่านแม่มีความเสี่ยงที่จะถูกสามีหย่าขาดได้ตลอดเวลา ถ้านางตายไปแล้วใครจะคอยดูแลช่วยเหลือมารดาของนางเล่า อีกอย่าง ถ้านางไม่อยู่แล้วมารดาจะยังมีชีวิตต่อไปได้หรือไม่ หลิวอี้หรูขุ่นคิดอยู่ในใจ ก่อนจะรู้สึกตัวเย็นวาบ อนุจางเห็นหลิวอี้หรูไม่พูดไม่จาก็ตบหลังมือนางเบาๆ เอ่ยอย่างอ่อนโยนว่า อี้หรู อย่าคิดมากเลย ถ้าเจ้าแต่งเข้าตระกูลกู้ไปแล้ว มารดาของเจ้าก็จะมีชีวิตที่สุขสบายตามไปด้วย ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่น แค่เรื่องอาการป่วยของมารดาเจ้า ก็มีหนทางรักษาให้หายได้ ท่านหมอที่มาตรวจอาการก่อนหน้านี้บอกแล้วว่า อาการป่วยของนางต้องอาศัยยาราคาแพง แต่พวกเราก็ไม่มีความสามารถจะซื้อหามาได้ แต่หากเจ้าแต่งเข้าตระกูลกู้ ของดีที่มีอยู่ในใต้หล้านี้ มีหรือที่จะหามาไม่ได้ อนุจางกึ่งขู่กึ่งปลอบ แต่แววตามีความกังวลเต็มเปี่ยม อี้หรู ลองคิดเพื่อมารดาเจ้าดูบ้างสิ หลิวอี้หรูไม่ตอบ นางลืมตาขึ้นอีกครั้งแล้วมองอนุจางนิ่ง การมองด้วยสายตาสุกกระจ่างคู่นั้นทำให้อนุจางตัวเย็นขึ้นมาไม่น้อย นางรู้สึกราวกับว่าหลิวอี้หรูอ่านความคิดของนางออก แต่พอคิดอีกทีก็ไม่น่าเป็นไปได้ เด็กสาวอายุแค่15แบบหลิวอี้หรูยังจะเข้าใจอะไร ความกังวลของอนุจางหายไปอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นนางก็เห็นหลิวอี้หรูก้มหน้าแล้วเอ่ยเสียงเศร้า ข้าขอปรึกษากับท่านแม่ก่อนได้หรือไม่ เด็กโง่ อนุจางตอบเสียงอ่อน บิดาเจ้าตัดสินใจไปแล้ว สินสอดก็รับมาแล้ว ยังจะเปลี่ยนใจได้อีกหรือ ถ้าหนนี้เจ้ากล้าถอนมั่น เจ้าคงไม่มีทางหาครอบครัวดีๆอย่างตระกูลกู้มาสู่ขอได้อีกแล้วนะ ข้อนี้อนุจางพูดไม่ผิด ถ้านางถอนมั่นตระกูลกู้ ชาตินี้ทั้งชาติก็คงต้องแต่งงานกับครอบครัวยากจน พวกพ่อค้าตัวเล็กๆ หรือไม่ก็คนฆ่าสัตว์ หลิวอี้หรูนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะแสดงออกมาว่ายอมรับชะตากรรม ในเมื่อท่านพ่อกับท่านตัดสินใจแล้วว่า ก็ให้ว่ากันไปตามนั้นเถิดเจ้าค่ะ ส่วนทางตระกูลเย่เราคงต้องมีเหตุผลในการปฏิเสธ เรื่องนี้เจ้าวางใจได้ อนุจางตอบกลับทันที ข้าส่งคนไปบอกกล่าวเรื่องนี้กับหูหยินผู้เฒ่าเย่แล้ว ตระกูลกู้มาสู่ขอกระทันหัน ไม่ว่าใครก็คิดไม่ถึง ตระกูลกู้มีอิทธิพลกว้างขวาง พวกเราจึงไม่กล้าล่วงเกิน คิดว่าหูหยินผู้เฒ่าเย่จะต้องเข้าใจแน่ หลิวอี้หลู่ไม่เอ่ยสิ่งใด อนุจางวางแผนเอาไว้หมดแล้วจนนางไม่เหลือทางให้ถอยอีก จู่ๆนางก็เกิดความคิดวูบวาบ อยากจะโต้แย้งคำพูดของสตรีตรงหน้าอย่างไม่เกรงใจ อยากจะฮึดสู้จนบาดเจ็บล้มตายด้วยกันทั้งสองฝ่าย ทว่าสติสัมปชัญญะรั้งตัวนางเอาไว้ นางจึงไม่ได้พูดสิ่งที่คิดออกไป ได้แต่ก้มหน้าซ่อนน้ำตาที่กำลังคลอเบ้า แล้วเอ่ยเสียงแหบว่า ท่านจัดการทุกอย่างได้รอบคอบเช่นนี้ ข้าก็วางใจ พูดจบหลิวอี้หลู่ก็ลุกขึ้นยืน วันนี้เป็นวันที่ท่านแม่ต้องกินยา ข้าไม่วางใจจึงอยากจะไปดูแลด้วยตนเอง ไม่ทราบว่าจะได้หรือไม่ อนุจางนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง นางขบคิดอยู่ในใจว่า อย่างไรเสีย หลิวอี้หลู่ก็ต้องแต่งงานเข้าบ้านตระกูลกู้ หากไม่สร้างความแค้นต่อกันได้ก็จะเป็นการดี ตอนนี้หลิวอี้หลู่ดูเหมือนยังคิดไม่ตก นางควรทำตัวเป็นแม่รอง ที่ดีต่อไปเพื่อตกปลาตัวใหญ่ในอนาคต คิดได้ดังนั้นอนุจางจึงตอบกลับอย่างเป็นกันเอง ถ้าเจ้าไม่กลัวเหนื่อยก็ไปเถอะ ดูแลมารดาเจ้าให้มากสักหน่อย วันนี้เจ้ามั่นหมายเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็ไม่ต้องสร้างภาพให้คนอื่นดูอีก การกักบริเวณถือว่าสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณอนุจาง หลังจากหมดเรื่องแล้วอนุจางจึงไปด้วยความพึงพอใจ เมื่ออนุจางจากไปแล้ว หลิวอี้หรูก็เงยหน้าขึ้น พร้อมกับกำหมัดแน่น แววตาของนางมีความเย็นกระด้างแฝงอยู่ คุณหนู อินหงเรียกผู้เป็นนายอย่างหวาดกลัว พวกเราควรทำอย่างไรดีเจ้าคะ หลิวอี้หรูไม่ตอบ นางเอ่ยกับอิงหงเพียงว่า เจ้าไปเรียกอิ๋วอิ๋วที่อยู่ข้างนอกมา บอกให้นางไปพบท่านแม่พร้อมข้า อินหงไม่เข้าใจว่าหลิวอี้หรูต้องการทำอะไร แต่ก็รับคำแล้วออกไปทำตามคำสั่ง อินหงจากไปแล้ว หลิวอี้หรูก็ทรุดตัวนั่งบนเก้าอี้ นางกัดฟันแน่นแล้วก้มหน้าปล่อยน้ำตาให้รินไหล หมดสิ้นแล้ว นางรู้ดีว่า ไม่ว่านางจะเคียดแค้นอีกฝ่ายมากสักแค่ไหน หรือจะทำดีสักเพียงใด แต่ชั่วชีวิตนี้ของนาง จบสิ้นแล้ว
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิก กด Super Thanks และพร้อมเพย์ได้นะครับ ขอบคุณครับ